Dance like there's no tomorrow.
สวัสดีครับผม ouandius และนี่คือ The Planet Crafter แต่วันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เข้ามาเล่นนะครับผม แต่เข้ามาเพราะว่าได้ข่าวอัปเดตมาเมื่อวาน ซึ่งอัปเดตครั้งนี้เนี่ยเขาก็เพิ่มอะไรอีกมากมายเลย ซึ่งผมไปดูมาแล้ว และสิ่งต่างๆที่เพิ่มเข้ามาก็คือ น่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมใหม่ก็คือมีซุ้มประตูมีระเบียง แล้วก็อุกกาบาตใหม่ละมั้งเนี่ย ใช่ไหม แล้วก็มี New Cave ก็คือมีถ้ำแร่อีกมากมายเลยเพิ่มเข้ามา มีจรวดเพิ่มเข้ามาใหม่อีกสอง สองชนิด แล้วก็เครื่องจักรใหม่ น่าจะมีกิจกรรมให้ทำนะ มีอีเวนต์เนี่ย แล้วก็ความลับใหม่ แล้วก็เพิ่มคุณภาพชีวิตขึ้นมา มีการสร้างเชนเนี่ย น่าจะหมายถึงพวกห่วงโซ่อาหาร ปฏิกิริยาลูกโซ่อะไรอย่างนี้หรือเปล่า มีการทำแผนที่ที่ดีขึ้นด้วย ปรับปรุงการปลูกอาหารเหรอ ปรับปรุงระบบการสร้าง แล้วก็มีเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ส่วน What Left to Come เนี่ย น่าจะหมายถึงยังเหลืออะไรอีกนะ ก็คือมีสิ่งแวดล้อมที่มากกว่านี้ มีซากปรักหักพัง มีถ้ำ แล้วก็มีเครื่องจักรที่น่าจะยังเหลือที่เขายังไม่ได้เพิ่มเข้ามา Breathable เนี่ย Atmosphere เนี่ย น่าจะหมายถึงชั้นบรรยากาศที่หายใจได้ แล้วก็มีแมลง มีปลา มีสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ แล้วก็ระบบที่น่าจะทำให้กลับมาเล่นซ้ำนะ เออ ส่วนสุดท้ายคืออีกมากมายแหละที่เขาจะเพิ่มเข้ามา อันนี้ มันเพิ่มเข้ามา อืม ผมอาจจะทำเป็นซีซั่นสองอะเนี่ย <laughs> แบบเพิ่มเข้ามา โอเค ผมก็แค่เข้ามา เข้ามาอัปเดตเท่านี้แหละ <laughs> และถ้าใครอยากเห็นผมกลับมาเล่นไวๆ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ เข้ามาแจ้งเท่านี้แหละ โอเค ไปแล้ว สวัสดีครับผม